Miracle Morning ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณ ฟังต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน เปลี่ยนจิตมีพลังงานบวก การอยู่ในสภาวะแห่งความกตัญญูและความสำนึกรู้คุณ เท่ากับว่าคุณกำลังร่วมสร้างชีวิตกับพระเจ้าหรือจักรวาล มันเป็นสภาวะที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เราจะใช้ความยืนยัน ความกตัญญู สำนึกรู้คุณ เป็นการปูทางล่วงหน้าสำหรับวันที่พิเศษที่สุด โดยหากคุณใช้สิ่งนี้เป็นประจำ มันจะเปลี่ยนประสบการณ์ของคุณที่สามารถหลุดพ้นจากความกลัว วิตกกังวล ซึมเศร้า ความสงสัยในตัวเอง ความเบื่อหน่าย โดยการรับรู้และจดจำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พูดและฟังนี้ ขอให้คุณได้กลายเป็นสิ่งนี้ทุกวัน ฟังต่อเนื่อง และคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ จักรวาล ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับวันอันแสนวิเศษนี้ ฉันรู้สึกมีคุณค่าและมีความหมายกับการมีชีวิตอยู่ ฉันได้สัมผัสกับรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันได้สัมผัสกับความดีงามทั้งปวง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับช่วงเวลามหัศจรรย์ของชีวิต ทุกวันคือวันมหัศจรรย์ ฉันซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่จักรวาลมอบให้ ฉันซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่ฉันรู้สึกได้มา ฉันรู้สึกดีกับจักรวาลที่ support ฉันเสมอ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ทุกวันเป็นวันพิเศษ ฉันรู้ว่าวันนี้เต็มไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะ สนุกสนาน และผ่อนคลายที่สุด ฉันซาบซึ้งกับทุกวิธีการที่จักรวาลมอบให้กับฉัน ฉันซาบซึ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลเกื้อกูลฉัน ฉันใช้ชีวิตในปาฏิหาริย์ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาลอันเป็นที่รักมอบความร่ำรวย ความสบายให้กับฉัน จักรวาลเมตตาฉันที่สุด วันนี้ฉันมองเห็นตัวเองด้วยจิตวิญญาณอันสูงส่ง ฉันเป็นคนมีเมตตา มีน้ำใจ มีจิตใจดี ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็ม มีความสุข ร่ำรวยตลอดทั้งวัน ขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกเบาสบาย และเป็นที่รัก ฉันรู้สึกมีคุณค่าและสมควรได้รับความรักที่ดี ฉันมองเห็นตัวเองและสัมผัสได้ถึงความขี้เล่นของฉัน ฉันปลดปล่อยตัวเองไปสู่ศักยภาพ ฉันพาตัวเองไปอยู่ในคลื่นความดีสูงสุดของฉัน ฉันคือดวงจิตที่งดงาม ขอบคุณจักรวาลสำหรับการดำรงอยู่ด้วยความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณความส่องประกายที่หลั่งไหลมาทุกวัน ทุกสถานการณ์ที่ฉันอยู่ ฉันเป็นในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามปรารถนา ทุกความรู้สึกที่ไหลมาทุกวัน คือพลังอันสูงส่งจากจักรวาล ฉันมีส่วนร่วมกับจักรวาลทุกวัน ฉันขอบคุณมากสำหรับจักรวาลสำหรับทุกช่วงเวลา ที่ฉันรู้สึกว่า จักรวาล support ฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ในทุกวัน ฉันสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของจักรวาล ฉันได้ยิน ได้เห็น รู้สึก ของภูมิปัญญาที่สะท้อนอยู่ในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณสำหรับจักรวาลในการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาและความรัก ฉันดีใจและขอบคุณสำหรับการอวยพรจากจักรวาล ฉันได้รับการเยียวยาอย่างปาฏิหาริย์ จักรวาลรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร ขอบคุณสำหรับความรักและภูมิปัญญาอันไร้ขีดจำกัด ที่ทำให้ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ขอบคุณจักรวาลสำหรับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันมีคำพูด ความคิด ความรู้สึกแบบมหาเศรษฐี จักรวาลเกื้อกูลฉันทุกช่วงเวลาจริงๆ วันนี้ฉันละทิ้งทุกสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป และด้วยคำอวยพรจากจักรวาล ฉันตัดสินใจเติบโต ก้าวหน้า มีชีวิตขาขึ้นทุกวัน ในตัวของฉัน จิตวิญญาณของฉัน เต็มเปี่ยมไปด้วยปาฏิหาริย์ ฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับทุกสรรพสิ่ง ทุกช่วงเวลาที่จักรวาลมอบให้ ฉันมีความสงบ สุขุม และมั่นใจ ผ่านทุกช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาล ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับวันอันแสนวิเศษนี้ ฉันรู้สึกมีคุณค่าและมีความหมายกับการมีชีวิตอยู่ ฉันได้สัมผัสกับรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันได้สัมผัสกับความดีงามทั้งปวง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับช่วงเวลามหัศจรรย์ของชีวิต ทุกวันคือวันมหัศจรรย์ ฉันซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่จักรวาลมอบให้ ฉันซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่ฉันรู้สึกได้มา ฉันรู้สึกดีกับจักรวาลที่ support ฉันเสมอ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ทุกวันเป็นวันพิเศษ ฉันรู้ว่าวันนี้เต็มไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะ สนุกสนาน และผ่อนคลายที่สุด ฉันซาบซึ้งกับทุกวิธีการที่จักรวาลมอบให้กับฉัน ฉันซาบซึ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลเกื้อกูลฉัน ฉันใช้ชีวิตในปาฏิหาริย์ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาลอันเป็นที่รักมอบความร่ำรวย ความสบายให้กับฉัน จักรวาลเมตตาฉันที่สุด วันนี้ฉันมองเห็นตัวเองด้วยจิตวิญญาณอันสูงส่ง ฉันเป็นคนมีเมตตา มีน้ำใจ มีจิตใจดี ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็ม มีความสุข ร่ำรวยตลอดทั้งวัน ขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกเบาสบาย และเป็นที่รัก ฉันรู้สึกมีคุณค่าและสมควรได้รับความรักที่ดี ฉันมองเห็นตัวเองและสัมผัสได้ถึงความขี้เล่นของฉัน ฉันปลดปล่อยตัวเองไปสู่ศักยภาพ ฉันพาตัวเองไปอยู่ในคลื่นความดีสูงสุดของฉัน ฉันคือดวงจิตที่งดงาม ขอบคุณจักรวาลสำหรับการดำรงอยู่ด้วยความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณความส่องประกายที่หลั่งไหลมาทุกวัน ทุกสถานการณ์ที่ฉันอยู่ ฉันเป็นในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามปรารถนา ทุกความรู้สึกที่ไหลมาทุกวัน คือพลังอันสูงส่งจากจักรวาล ฉันมีส่วนร่วมกับจักรวาลทุกวัน ฉันขอบคุณมากสำหรับจักรวาลสำหรับทุกช่วงเวลา ที่ฉันรู้สึกว่า จักรวาล support ฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ในทุกวัน ฉันสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของจักรวาล ฉันได้ยิน ได้เห็น รู้สึก ของภูมิปัญญาที่สะท้อนอยู่ในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณสำหรับจักรวาลในการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาและความรัก ฉันดีใจและขอบคุณสำหรับการอวยพรจากจักรวาล ฉันได้รับการเยียวยาอย่างปาฏิหาริย์ จักรวาลรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร ขอบคุณสำหรับความรักและภูมิปัญญาอันไร้ขีดจำกัด ที่ทำให้ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ขอบคุณจักรวาลสำหรับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันมีคำพูด ความคิด ความรู้สึกแบบมหาเศรษฐี จักรวาลเกื้อกูลฉันทุกช่วงเวลาจริงๆ วันนี้ฉันละทิ้งทุกสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป และด้วยคำอวยพรจากจักรวาล ฉันตัดสินใจเติบโต ก้าวหน้า มีชีวิตขาขึ้นทุกวัน ในตัวของฉัน จิตวิญญาณของฉัน เต็มเปี่ยมไปด้วยปาฏิหาริย์ ฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับทุกสรรพสิ่ง ทุกช่วงเวลาที่จักรวาลมอบให้ ฉันมีความสงบ สุขุม และมั่นใจ ผ่านทุกช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาล ฉันอยากจะขอบคุณสำหรับวันอันแสนวิเศษนี้ ฉันรู้สึกมีคุณค่าและมีความหมายกับการมีชีวิตอยู่ ฉันได้สัมผัสกับรักแท้อันบริสุทธิ์ ฉันได้สัมผัสกับความดีงามทั้งปวง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับช่วงเวลามหัศจรรย์ของชีวิต ทุกวันคือวันมหัศจรรย์ ฉันซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่จักรวาลมอบให้ ฉันซาบซึ้งกับทุกสิ่งที่ฉันรู้สึกได้มา ฉันรู้สึกดีกับจักรวาลที่ support ฉันเสมอ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ทุกวันเป็นวันพิเศษ ฉันรู้ว่าวันนี้เต็มไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะ สนุกสนาน และผ่อนคลายที่สุด ฉันซาบซึ้งกับทุกวิธีการที่จักรวาลมอบให้กับฉัน ฉันซาบซึ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลเกื้อกูลฉัน ฉันใช้ชีวิตในปาฏิหาริย์ทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ จักรวาลอันเป็นที่รักมอบความร่ำรวย ความสบายให้กับฉัน จักรวาลเมตตาฉันที่สุด วันนี้ฉันมองเห็นตัวเองด้วยจิตวิญญาณอันสูงส่ง ฉันเป็นคนมีเมตตา มีน้ำใจ มีจิตใจดี ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็ม มีความสุข ร่ำรวยตลอดทั้งวัน ขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกเบาสบาย และเป็นที่รัก ฉันรู้สึกมีคุณค่าและสมควรได้รับความรักที่ดี ฉันมองเห็นตัวเองและสัมผัสได้ถึงความขี้เล่นของฉัน ฉันปลดปล่อยตัวเองไปสู่ศักยภาพ ฉันพาตัวเองไปอยู่ในคลื่นความดีสูงสุดของฉัน ฉันคือดวงจิตที่งดงาม ขอบคุณจักรวาลสำหรับการดำรงอยู่ด้วยความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณความส่องประกายที่หลั่งไหลมาทุกวัน ทุกสถานการณ์ที่ฉันอยู่ ฉันเป็นในวันนี้ ประสบความสำเร็จตามปรารถนา ทุกความรู้สึกที่ไหลมาทุกวัน คือพลังอันสูงส่งจากจักรวาล ฉันมีส่วนร่วมกับจักรวาลทุกวัน ฉันขอบคุณมากสำหรับจักรวาลสำหรับทุกช่วงเวลา ที่ฉันรู้สึกว่า จักรวาล support ฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ในทุกวัน ฉันสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของจักรวาล ฉันได้ยิน ได้เห็น รู้สึก ของภูมิปัญญาที่สะท้อนอยู่ในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณสำหรับจักรวาลในการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาและความรัก ฉันดีใจและขอบคุณสำหรับการอวยพรจากจักรวาล ฉันได้รับการเยียวยาอย่างปาฏิหาริย์ จักรวาลรู้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร ขอบคุณสำหรับความรักและภูมิปัญญาอันไร้ขีดจำกัด ที่ทำให้ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ขอบคุณจักรวาลสำหรับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันมีคำพูด ความคิด ความรู้สึกแบบมหาเศรษฐี จักรวาลเกื้อกูลฉันทุกช่วงเวลาจริงๆ วันนี้ฉันละทิ้งทุกสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป และด้วยคำอวยพรจากจักรวาล ฉันตัดสินใจเติบโต ก้าวหน้า มีชีวิตขาขึ้นทุกวัน ในตัวของฉัน จิตวิญญาณของฉัน เต็มเปี่ยมไปด้วยปาฏิหาริย์ ฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับทุกสรรพสิ่ง ทุกช่วงเวลาที่จักรวาลมอบให้ ฉันมีความสงบ สุขุม และมั่นใจ ผ่านทุกช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ